อ่าอื
อัดแล้วอัดแล้วเริ่มอัดแล้ว
ม
ครับ ครับ ทำไมกูจะเปิดคลิปวะ <laughs> เอ้ยวันบอกเสียงไม่หาดิ แล้วสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเทพแมว วันนี้ก็จะมารีวิว วันนี้ก็จะมารีวิว DLQ 33 Sweet Sniper
เดียวตูด ใส่แล้วมันเป็นปืนใส่อะไร
แล้ว sniper ไง
ใส่พวกไม่ใช่ไม่ถึงไอ้ skin ของมึงอะมันเป็นอะไรแบบว่าที่มันเป็นหน้าปกอะใส่มุ้งมิ้งหรือว่าใส่อะไรวะหรือว่าใส่เซ็กซี่
อนิเมะ
อนิเมะ
เออ
ไม่เรื่องอะไรวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะไม่ใช่เรื่องอะไรสักเรื่องเลย
เออลงมือกดเถอะ
เออ
กดซะ
คือกูบอกเลยว่ากูไปบนแมวมาเว้ย
อืม
กูก็เลยได้มันมา
บนแมวมา
กูก็แก้บนโดยการ
อ๋อ
ให้ภาพมาเล่าเรื่องครับ
ตัด ตัดหมัน <laughs> ทำหมัน
เฮ้ยมึงใจเย็นมึงใจเย็นทำอยู่แล้วทำอยู่แล้ว
ทำมันแมวไอ้เนี่ย
เออนั้นทำอยู่แล้ว
ไอ้แกต้มเอ้ยไอ้ตัวผู้ของมึงทำมันหมดแล้วเหรอ
แต่หมดเป็นปีแล้วมึง
ก็ไปตัวเมีย หมดดงแล้ว
เดี๋ยวมึงจะได้หมดตรงเนี่ย
ดี
ไอ้บ้านคุณเมย์จะบอกไว้
ว่า
มึงได้ดู stream ยังตอนที่กูได้มากูไม่กรี๊ดอะไรเลยเว้ย เฮ้ยทำยังไงดีอ่ะมันไม่ใช่1 ใน 3อ่ะ กดสุ่มเลยมั้ย เย้ดอโอ้โอ้โอ้ เหี้ยปีแตกเลยกู
ไม่
เออต้องลองกันไปดูเว้ยกูไม่กรีดอะไรเลย เหี้ยปีแตกเลยกู
กูไม่ว่าง
ไปเล่นเกมเดียวจบคอร์สไฟวันนี้ ถ้าไม่ใช่คอร์สไฟกูแบกไม่ได้
แล้วก็ไปอาคา
ไอ้บ้าน ไอ้บ้าน มาดูตัวมันด้วย
เออ
ไอ้เหี้ยว่านไอ้ว่านเดี๋ยวไม่ช็อตไอ้ว่านไอ้เหี้ยว่านไอ้ลูกไอ้ เหี้ยกูว่าไม่กูช็อตแน่ ไม่กูช็อตไม่แน่ครับ ไอ้เหี้ยสไนไม่แม่น
เฮ้ยเราก็จะมาตัดต้นไม้
เอาเมื่อกี้ฟุกนั่นน่ะ
วันนี้กูไม่ยิงคนวันนี้
ฟุกล้วนๆเลยกลางกระบาลนี่ไม่ฟุกไม่ใช่ ไม่โดนนะ ฟุกโอ้โหฟุกอันนี้ก็ฟุกนะฟุกโดนเนี่ย บอกเลยแล้วกูเล่นสไนลำบากมาก
วันนี้ก็จะเป็นนักตัดไม้
โอ้เชีย
เออเออ โอ้ย
นั่นนะเป็นยังไง
สุดเลยครับแดกครับ
ทำไมอยู่กับไอ้วานกูเทพจังวะทันทีที่กูเล่นอยู่คนเดียวเนี่ยแม่ง กากก็กากไอ้สัตว์ โอ้โหนี่ไงพูดยังไม่ทันขาดคำ
ดูยังไง
ไอ้วานมันต้องรอบกัดเว้ย
อะไร ตายนะ เดี๋ยวพวกเรา
มาฝากรอบกัดให้กูหน่อย มึงฝากรอบกัดให้กูหน่อย ถึงมึงจะไม่ใช่หมามันก็รอบกัดเป็นเว้ยเพื่อนกูเชื่อใจมึงอย่างนั้น
อีกแล้ว อะไร
กูเชื่อใจมึงมาโดยตลอดถึงมึงไม่ใช่หมามึงก็รอบกัดเป็นเว้ย
อุ้ย
สู้ๆเพื่อนกูให้มึงไปสู้ไม่ให้มึงไปตาย เฮียเมื่อกี้ลากนิ้วสุดจอของจริงอ่ะ
อีเทพห่ำ
จะแพ้แน่นอนว่าในเหี้ยแต่อย่างน้อยกูก็ยิงดีช่วงต้นเกมอ่ะ late game กูก็ยิงเหี้ยแล้ว
ไม่
กูจะยืนยังไงกูจะโดนต่อย
อย่า
snipe ไหมเนี่ยอย่ายืนที่โล่งเพื่อน
ไอช่วงมันมีคนใช้ปืนแบบ ปืนอนิเมะ
ไอสัตว์มึง
มันเป็น
อาจดูพลังอนุภาพดูถูก skin อนิเมะสุดเฟี้ยวเงาะได้ยังไง ไอ skin สวยจริงวะ
เขามันเอาไปยัง
ไอ้ว่าไอ้เหี้ยกูแบกคนเดียวไปได้มึงคิดยังไงกับการให้ sniper มาแบก กูไม่ใช้เดอะแบกนะไอ้สัตว์
คิดถูกแล้ว
กูไม่ใช้ซาบิโตไอ้สัตว์
คิดยังไง
เอออย่างนั้นแหละไอ้หำโอ้กูโดนเล่นแล้วไอ้เหี้ยเอ้าไอ้เหี้ยกูรอดเอ้ากูตาย เอ้าเรานำได้ไงวะ
ตายละ
ไปเลยตักอาตีลูกล่อ
มาไม่
งามเสด็จเยสงามครับลูก
อีบุ้ม
กูตาย กูตาย
อู้กูไปโกงกันแล้ว
อ่ะกูตายเอากูรอดได้ไงวะ ฟุกล้วนๆเมื่อกี้ ไม่มีคำว่าไม่โดน
พอดีเพื่อนครับ
เออไอ้ว่างทำเหี้ยอะไร ฝากที่เหลือด้วย
เรื่องมั้ง โอเครับรองจะ
บอยฝากที่เหลือด้วยไอ้สัตว์
ลูกมึงก็
เนี่ยมันหลุดไปแล้วตัวหนึ่งเนี่ยเอา เชี่ยตายแล้ว
ตายแหละ โดนพลังอัพปีจะโดน
โอ้โหเชี่ยไม่โดนเสียดายเสียดายจังเลยอ่ะ
โลก มีบ้องฝัก
โดนสไนกับพี่มันยากหน่อยน้อง
อย่า
เพราะว่าพี่เก่งแต่สไนเก่งกับคนเล่นสไนอ่ะไม่เก่งกับคนเล่น SMG มีตัวตรงบ้านกูหนึ่งตัว
ต้องได้
เชี่ยกูรอดใครได้วะ
จะต้องได้รับ ปืนแก๊กลิงเนี่ยมัน
แม่งสันดาน เชี่ยอยู่ข้างบนอ่ะ มันอยู่ข้างบนนะไอ้วาน อยู่ข้างบนหัวบ้านกูเนี่ยไอ้เหี้ยมึงมาช่วยกูหน่อยมึงมาช่วยกูหน่อยเร็วเข้า เอาชนะยังไงวะ
พลังแก๊กลิง ไม่กูยังไงล่ะ
<laughs> What the fuck What the fuck
<laughs>
กูชนะเองยังไงกูยังงงอยู่เลย รอดได้ไงวะเนี่ย
นี่
โอ้กูว่าแล้วทำไมแม่งสับเกิด มึงตัวเดียวเลย มึงรู้ไหมมันเสียงขนาดไหนน่ะ
ตูม
มันเสียงยันรูดากเลยเนี่ย ไอ้ว่าน
อ่อน
สักเกมต่อเลย
ทุกเรื่อง นะอากาศต่ออีก
ไม่สักเกมต่อคลิปมันสั้น
ไม่ได้ ต้องอากาศ
แม่งแค่7 เอง
อีกเกมหนึ่งอ่ะ
7 นาที
เออ
เอาสัก10 นาทีก็พอ
โอ้โห10 นาที
15 นาทีอะ
อ้าวมาถ้ามึงไม่เอา10 นาทีมึงก็เอา10 นาที1 วิ กูเลือกให้
ไอ้ว่านไอ้เหี้ย 10กูบอกเลยนะแม่งกูตัดไปตัดมาเนี่ยเหลือแค่ประมาณ3
ถ้าไม่พอก็
นาทีอะ เชื่อแม่งโอ้โหกูไม่น่าเปิดไฟใส่ตาตัวเองเลย
เออ ดื้ออีกแล้วมึง
เทศกาลทรมานตัวเอง อาจจะเป็นข้อพิสูจน์ด้วยนะ จำตรงนี้ว่าไว้นะว่ามีแค่คนไอตัว C สองตัวเนี่ย C ยาวกับ C สั้นที่เป็นชื่ออังกฤษอะแล้วก็ไอตัว W ไอตัว U ข้างหลังอะ จำไว้นะ จำคำผมไว้เนี่ย
เวลากูตัดคลิปมึงรู้เปล่ากูแชท
จำไว้ว่ามันจะมีคนมาแทนไอ้พวกบอทที่เป็นชื่อภาษาไทยอย่างเงี้ย เห็นไหมเนี่ย
ไอชื่อมันออกจะเท่นะ
มีคนต่างชาติเข้ามาแล้วเนี่ย นี่คือข้อพิสูจน์ว่า Call of Duty อ่ะ เอาคนเข้ามากลางเกมไอ้สัตว์
เดี๋ยว
นี่คือการเอาคนเข้ามากลางเกมแบบเดี๋ยวมึงคอยดูจะมีชื่อไอเนี่ยภาษาอะไรไม่รู้ ภาษาจีนมั้งโอ้โหไอ้เชี่ย
ภาษาลิง
เฮ้ยคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งอ่ะเปลี่ยนไปเล่นอย่างอื่นไอ้เหี้ยกูเล่น snipe คนเดียวมารีวิว snipe ไอ้คนหนึ่งอ่ะโลคัสอ่ะ ลูกพี่คัสอ่ะ กูไม่เล่นแม่งแล้วไอ้เหี้ยระวังระวัง กูเก็บแล้วหนึ่งเอาตัวที่สอง
พัดกูแล้ว
ตัวที่สองกูก็เก็บไอ้สัตว์
พัดมากูตายกูตายกูตาย
มึงก็ออกไปให้โง่ทำไมวะ
ตายเพราะ เราไม่สมควรอยู่บนโลกแห่งนี้
มือสไนมันโหดจังวะไอ้สัตว์ ไอ้วานมึงต้องแบกแล้วมึงต้องเดอะแบกแล้ว
ได้แล้วเพื่อน
มึงคือเดอะแบกแล้วของจริงอ่ะไอ้สัตว์
มึงช่วยกูรับ
อุ้ยเชี่ยลืมไปมือสไนมันอยู่นี่ อุ้ยเชี่ยโดนขา กูดวลกับมือสไนมันอยู่ไอ้เชี่ย เอ้าไอ้สัตว์โง่มันเก็บทำไมล่ะ
นี่ไงงงปะ
แคมป์ไปเลยบ้านแคมป์ไปเลย
อยู่แล้วอยู่แล้ว
แคมป์ไปเลยแคมป์ไปเลยตรงนั้นอะ ยาวๆได้มึงอะ
ผมเนี่ยอะไรก็ต้อง
กระสุนวอลเก็บประมาณไอ้แกปืนไอ้คนอื่นมาเล่น
ตายลูกซองอัดตูด
ฮะไอสัตว์
มันเอาลูกซองยัดเกีย
อย่าไปยุ่งกับกูอย่าไปยุ่งกับกูอย่าไปยุ่งกับกู
ไม่
โอ้โห
เอื้ออ่ะเหี้ย
แล้วลูกซองตายคู่เลยอะ เฮ้ยเกมนี้เราเล่นเอาสนุกดีกว่า เรียบร้อย
ตาย
เรียบร้อยไปไง
นี่ระเบิด
เทคนิคสไนระยะประชิดพี่อะน้อง
โดนสะเก็ดระเบิด
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งไม่กลัวกูเลย
เอื้อ ตาย
มึงให้เกียรติความเป็นมือสไนกูหน่อย มึงดูไอ้พวกเหี้ยดิเซ่ ช่วยกูหน่อยว่าน
เอ้ยได้เนี่ย แค่มึงไม่ได้หรอกวะ
ในนี้มีหนึ่งตัว
ต้องหัดดูแลตัวเองนะ
ไอ้เหี้ยกูโง่ขนาดไหนวะ กูโง่ขนาดไหนวะแม่งเอาสไนมาวัดกับ SMC ไอ้เหี้ย แล้วกูโง่ขนาดไหนวะ
เฮือกพอ
SMG อยู่ในนี้หนึ่งตัวโอเคตายแล้ว แม่งเอ้ย เฮ้ยบ้านมึงจำคำกูได้ไหมเชี่ยเอ้ยอ่ะ เชี่ยเอ้ย กูต้องได้เอ็ม
ไม่ นะ
โอ้ยเฮียแม่งยิงจากตรงนี้เลยเหรอ
ตุ้มเป็นพูด อ่ะ
ข้างหลังว่านข้างหลัง ข้างหลังเอ้าสัตว์ข้างหลังมึงโดนหลังด้วยเออ
ค่ะ
แม่งไม่ดูหลังเฮียอะไรเลยเพื่อนกู
ปาสุโบร
จะเริ่มแหลกแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยกูโดนในคนที่มันดักขวายิงตาย มันจะต้องโดนระเบิดกู
ไอ้สัตว์เจี๊ยอะไรวะโอ้โหกูรู้แล้วอะไร ไอ้ขอปิดด้วย
ใครมันใช้ระเบิดเอาไว้ไอ้เหี้ย
หุบปาก กูปิดเองไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งเพื่อนตัดหน้ากล้องด้วย กูยิงได้ไงวะเออเพื่อนตัดหน้ากล้องกูยังยิงได้อะ สกินไปอนิเมะตั้งแต่ไกลครับปากกระบอกปืนไอ้ว่านกูเมื่อกี้กูเห็นอยู่
ยิงมั่ว
เออ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ไอ้เหี้ย เป็นคลิปที่แม่งโคตรเหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อย ไม่เคยคิดว่าจะเล่น snipe แล้วกูเล่นโหดขนาดนี้ เออทำไมกูตอนซ้อมกูกะ กูบอกแล้วกูต้องได้เอ็ม โอ้โห14 คิวอ่ะ ไป ไอ้วาน ปิดคลิปกูหน่อยดิ
ที่แค่ตัวจะพูดเอานะ
ปิดคลิปให้กูหน่อย เร็วเข้า
ก็ไม่ต้องกด subscribe แล้วก็กดเลิกติดตามแล้วก็ไอ้นั่นกด dislike ด้วยนะฮะนั่นแหละพอ
เออได้กูจะแทงมึงที่บ้านเนี่ย